สวัสดีครับ ฟุตบอลเอเชียนคัพรอบรองชนะเลิศจบไปแล้วนะครับ คู่ที่ 2 ระหว่างประเทศกาตาร์และอิหร่าน ก็เป็นกาตาร์นะครับได้เข้าชิงชนะเลิศชนะอิหร่านไป3-2 ชื่นมื่น เจ้าภาพแฟนบอลเจ้าภาพไปแบบ สวยงามเหมือนกันเถอะจะได้ย้ายสนามไปเตะในความจุ 80,000 ที่นั่งสักทีหนึ่ง โอ้แต่ละสนามเขาทำสวยนะเขามีตังค์เนาะ งบประมาณเขา ก็ต้องทุ่มสุดฤทธิ์อะไรประมาณสามารถจัดฟุตบอลโลกได้ระดับเอเชียทวีปได้อย่างสวยงาม แอดว่าสวยงามมากนะครับ ดีครับดีดีทีนี้ถ้าในระดับเอเชียคิดอะไรไม่ออก ให้ประเทศกาตาร์จัดเลย <laughs> สนามพร้อมทุกอย่างพร้อม แอดไม่แน่ใจนะว่าฟุตบอลลีกของกาตาร์เนี่ยจะเข้มข้นมันหยดขนาดไหนนะครับเพราะว่าบอกตรงเลยไม่ได้ติดตามเลยแต่ว่ารู้แต่ว่ากาตาร์เนี่ยแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งนะครับ เรามาดูอันดับโลกนะครับ <coughs> โอ้ขออภัย อันดับโลกของประเทศกาตาร์นะตอนนี้อยู่อันลำดับที่50นะครับ แล้วก็ลำดับที่5ของเอเชีย ก็นี่อย่างไม่เป็นทางการนะครับเข้ามาชิงชนะเลิศเนี่ยแอดว่าน่าจะไปอยู่ลำดับที่2ของเอเชียละมั่งคว่ำอิหร่านได้อย่างเงี้ยอิหร่านมีอยู่ 1,588.92 แต้มนะครับ ส่วนกาตาร์มีอยู่ 1,452 แต้ม น่าจะบวกไปเยอะนะครับน่าจะบวกไปเยอะ เพราะว่าเข้ามาถึงรอบชิงเนี่ยมันคว่ำทีมเต็งๆ มาหมดแล้ว ก็เหลือแต่รอบชิงชนะเลิศเนี่ยครับ ก็ขอให้ขึ้นไปอันดับ ที่3มั่งจะ น่าจะอยู่เหนือออสเตรเลียได้แล้วแหละ แต่ไม่น่าจะแซงอิหร่านเพราะว่าอิหร่านนี่ 1,588 มันไม่น่าจะไปถึง100แต้มได้ ในกาตาร์น่าจะไม่ถึงขนาดนั้นน่าจะอยู่ประมาณ 1,450 กว่าไม่ถึงที่ แต่เราดูอย่างเป็นทางการอีกทีนึงครับ น่าจะอยู่ติดเกาหลีใต้ครับน่าจะอยู่ติดเกาหลีใต้นะครับกาตาร์หรืออาจจะอยู่ที่เดิมไม่แน่ใจ นะครับเพราะว่า ขออภัยนะเพราะว่ากาตาร์กับเกาหลีใต้ลำดับที่4นี่คือเกาหลีใต้ลำดับที่5คือกาตาร์ ลำดับคะแนนเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่100แต้มอยู่ ตัวเลขกลมๆนะครับยังไม่ขึ้นหรอกจะอยู่ที่5ลำดับที่5เกาหลีใต้ก็คงไม่ตกมาประมาณ80แต้มหรืออะไรประมาณนี้หรอก เต็มที่ก็ลบอีกสัก 3 4 5 แต้มนะครับ เพราะว่าแพ้ประเทศอิหร่านมาอย่างเงี้ย ก็เป็นไปตามนี้ครับ ส่วนประเทศจอร์แดนนะครับอยู่ลำดับที่ ที่ 82 ของโลกใบนี้นะครับก็อยู่ลำดับที่ 12 ของเอเชียนะครับพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยครับ จอร์แดนนี่ถ้าพูดถึงเนี่ยจะขึ้นนะครับจะขึ้นไปเหนือนู่นนะครับ UAE ติดกับ UAE ได้อยู่ ก็จะอยู่เหนือโอมานเลยโอมานอยู่ที่ลำดับที่ 80 นะครับ แล้วก็ จอร์แดนจะอยู่ที่ ลำดับที่ 12 1,297 แต้มเนี่ย ให้บวกไปอีกสัก 10 แต้มอะ บวกไปอีกสัก 10 แต้มก็เป็นลำดับที่ 8 ที่ 9 ของเอเชียได้ครับรอลุ้นให้จอร์แดนไปอย่างนั้นนะครับ ดังนั้น รอบชิงชนะเลิศที่จะฟาดแข้งคิกออฟกันก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2024 เวลา 4 ทุ่มตรงนะครับ ช่วยรับชมรับเชียร์แล้วก็ ติดตามกันนะครับตัวนี้รอบชิงชนะเลิศแล้ว ก็หันมาหาประเทศ บ้านเรา นะครับประเทศไทยทีมช้างศึกนะครับ ก็ขอให้มีใจสู้สักอย่างนะครับเหมือนโค้ช อิหร่านหรือโค้ชอะไรอ่ะ เอ้ยโค้ชทีมจอร์แดนโทษที ที่พบกับ เกาหลีใต้เหรอแล้วก็ เขาบอกว่ายังไงนะครับ ขอให้ใจสู้เท่านั้นคุณทำได้อย่างเงี้ย ขอให้นักเตะใจสู้เท่านั้น คุณสู้ได้ทุกทีมในโลก เขาก็ทำได้จริงๆนะครับ นะครับเป็นประโยคทองคำเลยแอดนั่งฟังอยู่เมื่อวานนี้ นั่งอ่านอยู่ฟังภาษาเขาไม่ออกหรอกแต่นั่งอ่านอยู่ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับทีมจอร์แดนแล้วก็ประเทศกาตาร์ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ